เนยแตกตอนรีดแป้งเกิดจากอะไรแล้วเราจะทำยังไงต่อดีนะคะ สาเหตุก็คือเนยอ่ะมันแข็งเกินไปแล้วแป้งมันนิ่มเกินไปเวลารีดนะคะ มันไม่สัมพันธ์กันนะ มันก็เลยทำให้เนยแตกเป็นก้อนๆแบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงต่อนะ ถ้าเพื่อนๆรีดแล้วเนยมันแตกนะคะ เราสามารถที่จะรีดต่อได้แต่สำคัญคือเพื่อนๆอย่าให้แป้งมันนิ่มนะคะ ให้พักแป้งก่อน ถ้าแป้งนิ่มให้ใส่ในตู้เย็นก่อนแล้วค่อยมารีดต่อนะคะ ไม่งั้นมันจะแตกทะลุแป้งออกมานะ เพื่อนๆเห็นไหม ถึงแม้ว่าเนยจะแตกแม่แหววก็ยังม้วนเป็นรูปครัวซองได้ ตัวนี้แม่แหววตัดเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ฐานจะประมาณ สิบ เซนนะ ส่วนสูง ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ แล้วก็ม้วนแล้วก็ดัดให้มันงอแบบนี้เนาะ จากนั้นก็ทาไข่เข้าเตาอบได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปเรียนทำครัวซองนะ ในคลาสแม่แหววสอนทั้งสูตรความอร่อยระดับมิชลิน แล้วก็เทคนิคต่างๆนะคะ ที่แม่แหววใช้ในการทำครัวซองนะ อบเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ครัวซองหน้าตาน่าทานแบบนี้ เห็นได้ยินเสียงไหมเอ่ยความกรอบนะคะ กรอบมากแล้วจะบอกว่าหอมเนยมากๆสูตรนี้นะคะ คืออร่อยมากใครทานนี่คือแบบติดใจทุกคนเลยนะคะ